สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมรับชมอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะมาพบกับปุ้ยเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ วันนี้รีวิวรถตู้นะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะคันนี้เป็นรถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดบอกได้เลยว่ารถสวยสภาพโดนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้เกียร์ออโต้แบบออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันค่ะ ค่างวดจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ หรือว่า นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะนะคะ สามารถเข้ามาชมรถกันได้ทุกวันค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เปิดทำการนะคะ สามารถสอบถามเข้าหาปุ้ยได้เลยค่ะนะคะ ดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะสำหรับรายละเอียดการเงื่อนไขการออกรถบอกได้เลยว่าง่ายมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ประวัติเครดิตนะคะ ลูกค้านะคะ ขอให้ นะคะในส่วนของเครดิตนะคะ ขอให้ลูกค้าไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตก็สามารถออกได้ออกรถฟรีดาวน์คันนี้ออกฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถออกได้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถน้อยมากนะคะ มีงบประมาณ ห้าหมื่น บาทก็สามารถออกได้นะคะสำหรับนะคะ รถตู้คันนี้ค่ะ รายละเอียดบอกได้เลยว่า นะคะ เงื่อนไขง่ายมากๆนะคะสำหรับการออกรถออกรถตู้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ นะคะ ลูกค้าที่นะคะมีกิจการส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะออกได้ อาชีพค้าขายก็สามารถออกได้ หรือว่าในส่วนของลูกค้าที่นะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถออกได้นะคะ ขอใบเอกสารรับรองเงินเดือนมานะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ของเรานะคะจะมีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่ถึงห้าสิบ คันเลยนะคะสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันไม่มีรถป้ายเหลือง ไม่มีรถวิ่งวิน ไม่มีรถปลดป้ายมาขายแน่นอนในส่วนตรงนี้ของเราจะเป็นในส่วนของรถปลดระวางของหน่วยงานนะคะรถปลดระวางของหน่วยงาน รถสภาพเครื่องยนต์เดิมๆ ลูกค้าที่อยากได้รถเดิมนะคะติดต่อติดต่อเข้ามาหาปุ้ยได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าที่อยากได้รถที่นะคะราคาย่อมเยานะคะ หรือว่าในในส่วนของราคา ถูกนะคะ ในราคาอยู่ที่นะคะหลักแสนต้นๆนะคะตอนนี้ของเราจะยังไม่มีนะคะในส่วนตรงนี้นะคะของเราจะเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานมานะคะเน้นรถสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะเดิมๆนะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานสามารถนะคะ ใช้งานใช้งานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็ในส่วนของบริการฉุกเฉินหลังการขายให้อีกหนึ่งปี นะคะในส่วนตรงนี้ฟรี นะคะในส่วนของนะคะยกลากสไลด์นะคะในส่วนตรงนี้นะคะเราจะมีบริการฉุกเฉินหลังการขายให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะออกรถมือสองไปนะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะมีบริการหลังการขายให้นะคะนานถึงหนึ่งปีเลยนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถนะคะติดต่อเบอร์โดยตรงได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะสำหรับคันนี้รถเป็นรถตู้เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาไอเกียร์ออโต้ค่ะขออภัยนะคะพูดลิ้นพันนะคะ รถตู้เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะขออนุญาตพาชมรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ค่ะ ในรายละเอียดบอกได้เลยว่ารถสวยอีกหนึ่งคันนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ทะเบียนนะคะสามเก้าห้าหกนะคะ คันนี้ เป็นรถปีสองพันสิบหกค่ะเกียร์ออโต้ นะคะหลังจากรีวิววันนี้ไปนะคะบอกได้เลยว่าลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเยอะแยะมากมายเลยนะคะคันนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่งนะคะหลังคาเดิม หลังคาเดิมๆนะคะเบาะ วี ไอ พี นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพา ซูมเข้าไปด้านในนิดนึงนะคะเบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้พื้นเดิมๆนะคะ อ่า มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ค่ะ สีเดิมนะคะลูกค้าดูมุมได้เลยนะคะรับประกันไม่มี ตะแคงมาแน่นอนนะคะส่วนตรงนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของ อ่าตัวรถนะคะเหลี่ยมเดิมมุมเดิมนะคะ ไม่มี พลิกคว่ำไม่มีเปลี่ยนสีมาแน่นอนในส่วนตรงนี้ค่ะรับประกันนะคะในส่วนตัวรถเดิมๆขออนุญาตนะคะพาชมนะคะในส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับ คันนี้ห้องผู้โดยสารนะคะจะได้เป็นเบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่ง นะคะเบาะ วี ไอ พี ขนาดหนาเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสี ออกโทนแบบครีมครีมขาวเลยนะคะสำหรับคันนี้จะไม่ออกครีมเหลืองๆนะคะจะเป็นโทนออกสีครีมขาวๆนะคะเป็นเบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่ง นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดดูนะคะสภาพพื้นเดิมๆเลย เดิมๆเลยนะคะหลังคาเดิมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะหลังคาเดิมๆ หลังคาเดิมนะคะ แอร์เดิมติดรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ ตอนนี้ปุ้ยนั่งอยู่ในรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะคู่หน้าสองตัวนะคะ เบาะ วี ไอ พี คู่หน้าสองตัวนะคะ เบาะนิ่มมากนะคะ หนังดีนะคะ หนังไม่ขาดไม่ยับนะคะสำหรับเบาะที่นั่งคันนี้นะคะ เฉพาะเบาะชุดนี้นะคะปาเข้าไปประมาณเกือบสองหมื่น นะคะสำหรับเบาะ วี ไอ พี นะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถได้ไลน์สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวปุ้ยฟรีนะคะ ในส่วนของค่าดำเนินการให้นะคะ ในส่วนของค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ รถตู้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้ สามเก้าห้าหก ทะเบียนรถนะคะอ่ะมารีวิวกันวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะธันวาสองห้าหกสี่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถฝากเซ็นเอกสารได้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ กับลูกค้าที่จัดที่กรุงเทพนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ มี ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ จัดได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะ บอกได้เลยว่าระบบตอนนี้ง่ายขึ้นนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ลูกค้าที่อยากจะส่งรถไปถึงหน้าบ้านท่านเขามีบริการส่งรถนะคะ คิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ ในส่วนของการส่งรถนะคะ ส่งรถสไลด์ออนนะคะ มีประกันระหว่างการขนส่งให้ด้วยนะคะ คิดตามระยะทางนะคะ ในส่วนของค่าส่งนะคะ ฝากกด subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้เข้าใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ